ขายคุกกี้ยังไงให้แตะ 30,000 ล้าน โดยไม่ยิง ad ไม่ไลฟ์สด แต่ยอดขายชนะ SME ที่ยิง ad จนหมดตัว และไลฟ์สดจนหมดแรง ร้านนี้ชื่อว่า Crumbl Cookies เริ่มจากร้านเล็กๆที่ยูทาห์ตอนนี้มีพันกว่าสาขา รายได้ปีละ 30,000 ล้าน แล้วเขาทำยังไง ไม่เน้นโฆษณา ไม่เน้น production ใหญ่ แต่เล่น TikTok เต็มระบบให้ครีเอเตอร์กับลูกค้าช่วยรีวิวกันเอง แค่คลิปแกะกล่องชิม ก็กลายเป็นไวรัลทุกครั้งที่มีรสชาติใหม่ คนดูแล้วกลัวพลาดเลยต้องสั่งตาม นี่แหละ FOMO แบบไม่ต้องซื้อโฆษณา อีกอย่างที่โคตรฉลาดคือ Crumbl เปลี่ยนรสชาติทุกสัปดาห์ทำให้รีวิวมีคอนเทนต์ใหม่ตลอด คนติดตามอยากรู้ว่าอาทิตย์นี้จะมีรสชาติอะไรใหม่ขึ้นมา เท่ากับคนพูดถึงตลอดเวลา แต่ที่เด็ดสุดคือเขาทำให้ลูกค้าธรรมดากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซื้อแล้วรีวิว แชร์ด้วย โปรโมทให้ฟรีๆ เพราะคนเชื่อรีวิวจากคนจริง มากกว่าคนพูดจากแบรนด์ Crumbl ไม่ได้โตเพราะงบโฆษณา แต่โตเพราะกล้าเล่นเกมที่คนอื่นไม่กล้าเล่น ถ้าวันนี้คุณยังขายของแบบยังต้องพึ่งการยิง ad ยังต้องลดราคา ลองให้คนอื่นพูดแทนแบรนด์คุณดู เพราะยุคนี้ไม่ใช่แบรนด์ที่เสียงดังที่สุดที่ชนะ แต่เป็นแบรนด์ที่คนพูดถึงเยอะที่สุดต่างหากที่จะโตอย่างแท้จริง